ก็อนุโมทนาคณะ คุณโยมหน่อย คุณทวีปพร้อมหมู่พร้อมคณะจากพัทยา อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือกันมาเกือบ20 ปีแล้ว และคณะคุณสุพร เอรีรัตนสุนทร จากเวอร์จิเนีย อันนี้ก็เคารพนับถือกันมา20 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่เป็นจำพรรษาที่อเมริกาครั้งแรกๆและอีกท่านผู้หนึ่งก็คือคุณโยม ชมชื่นศรีวรา และคุณโยมสยมพรศรีวรา หรือ คนทั่วไปในเวอร์จิเนียก็คุณอีทศรีวราอันนี้ก็ เป็นเจ้าของร้านไก่ย่างชื่อดัง เรียกว่าขายดิบขายดีไม่ง้อลูกค้า ถ้าใครไปเวอร์จิเนีย บอกว่ามาจากวัดธรรมจักรจะแพงเป็นพิเศษ <laughs> บอกคุณอีทบอกว่าทานฟรี อย่าลืมนะร้านไก่ย่างอยู่ที่อเล็กซานเดรีย อาเวงตัน ร้านฟอร์จูน ฟอร์เชิร์ช ฟอร์เชิร์ชนี่เป็นวัดญาณวัดแรกที่ อาตมาไปเริ่มก่อตั้งไว้แล้วก็โยมอีศรีวราก็เป็นกำลัง สำคัญในการก่อตั้งวัดญาณรังสี ตอนนี้ก็ไป ร่วม สร้างวัดอุปถัมภ์วัดธรรมประทีปอีกวัดหนึ่งก็กำลังสร้าง และก็เป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับพุทธศาสนามากจนกระทั่งได้รับเหรียญ เครื่องราชอิสริยาภรณ์คนแรกในอเมริกา ได้รับเหรียญตราอิสริยาภรณ์ ต่อไปก็โยมสุพรก็จะรับเหรียญตรา อันนี้ก็เป็นสายลูกศิษย์ญาติโยมที่เคารพนับถือกันจริงๆที่ได้มาเนี่ยมาด้วยศรัทธาได้พาหมู่พาพวก มา บริวารลูกหลาน วัดนี้เราญาติโยมเห็นมาเห็นก็จะเห็นว่ามีทุกรุ่น มีทุกรุ่นที่มานี้ รุ่นต่อแตะ ตั้งแต่ต่อแตะ ต่อไปรุ่นต่อไปไม่ทราบ ก็บางคนก็เป็นลูกศิษย์ตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานจนมีลูกมีหลาน มาให้ดู ปีนี้ไปอเมริกา ไม่ได้ไป17 ปีแล้วเพราะว่ามาสร้างวัดนี่แหละ17 ปี ไป ญาติโยมเก่าๆลูกศิษย์เก่าๆ ตั้งแต่อายุ7 ขวบ 8 ขวบ ก็มาหาหลวงพ่ออุ้มลูกมาด้วย มอบถวายให้เป็นลูกอีกก็มีหลายคนหลายพวก ก่อนจะมาก็ได้รับกฐินพระราชทานวันที่ 4 พฤศจิกายน รับแล้วก็ เตรียมตัวมาที่นี่ เดินทางวันที่ 13 ก็มาถึงที่นี่วันที่ 14 เวลาตี 2 นาฬิกา ก็มาสว่างที่วัดนี่แหละวันที่ 15 ก็มาเตรียมงานดูงานแต่ว่าคณะลูกศิษย์ญาติโยม ก็ได้จัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาแนะนำบ้างเท่านั้นเอง ซึ่งพระที่มานั่งอยู่นี้ก็ท่านก็มี เป็นกำลังสำคัญ หลายท่านหลายองค์ องค์ที่ 3 ที่ 4 นั่นก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาด วัดมงคลกษัตริยาราม พระครู สิทธิธรรมมงคล อยู่ชั้นพิเศษ ปีนี้ก็ คิดว่าจะได้เป็นเจ้าคุณก็ยังไม่เห็นชื่อปีหน้าคงจะได้ เห็นชื่อเป็นพระราชาคณะ ก็ขออนุโมทนา คุณโยมหน่อยอาเกลือข้างหน้าน้องวีบ อันนี้ก็เป็นแม่ใบสี เป็นแม่ใบสีที่ทำใบสีให้ กับงานไหว้ครูที่วัดธรรมจักรนี้ตลอดมา พร้อมลูกหลานทุกคนที่นั่งอยู่ข้างหน้านี้แม่ ก็ ถ้าบรรยาย